แกแล้วแกถ่ายรูปกับโตโตลูกเรียกอะไรเนี่ย
เราโกแล้วมั้ง
สวัสดี
เราโกอ่ะ
เราเป็นเราโกแล้ว
ถ่ายรูปกับเราโก
เราโกเออนะ
เมื่อกี้ก็ใส่ชุดเจ๊ออมมั้งแล้วเออแตก ที่เจ๊ออมซื้อมาให้
เดี๋ยวหนูจะได้นอนแล้ว
อุ้มถนัดแล้วน่ะ
ในมือแล้วตอนนั้นมา
ในมือละ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โก
เอ๊ะ
มะม่วง ไอ้นี่ก็เริ่มสุกมาตะกร้อนแล้วนะ น้ำดอกไม้
เนอะ โอ้
เมื่อวานมันตกมา
อร่อยถ้าปลาก็อร่อย
แต่ว่าถ้ากินตำน้ำพริกอะต้องต้องดิบๆนะโกเนาะมันเปรี้ยวเนาะ
ใช้ได้ ใช่มันมีมีคนละสไตล์นะถ้าน้ำพริกก็เปรี้ยวนี่
อ่า เนี่ยโกลูกเป้งเลยอะตอนเนี้ยพอ
จิ๊ดจ๊าดเลย เห็นก็เตรียมห่ออุปกรณ์ใหญ่
นี่
พอต้นนั้นหมดมาต้นนี้แล้ว
ๆเออเหมือนเขารู้กันนะ
<laughs> โอ้ยแล้วลูกใหญ่ๆเลยโกมะม่วงมันสาวมันเพิ่งออกปีแรกปีเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อเขาเขาเห็นหน้าที่เลยคนนี้คนนี้ดูแลตรงนี้นะ
หน้าแดงเลยร้องไห้หน้าแดงเลย
อ่าพอได้นมแล้วตาโตเลย
เอออะไรนะผา อ่ะ มัดแล้วจ้ะเดี๋ยวให้เก็บให้โกด้วยน่ะ เอาปล่อยก่อนลูกสำลักไว้เพียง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 
ต้นมันเพิ่งจะได้ แข็งแรง
อุ้ย อย่ารีบสิลูกค่อยๆลูก
แสดงว่าสิบปีถึง
อ่า หนูค่อยๆกินลูก
ห้าปีแล้วเพราะว่ามันต้องห้าปีมันปลูก ไงถ้ามีลูกลูกมันก็ไม่ติด
ลูกใหญ่เลยนะเดี๋ยวให้แอดเก็บให้โกเนี่ยมันแก่แล้ว ให้โกไปบ่ม
เออเอ๊ะโกจิ๋มติดวัดป่าป่ะบดตัวก่อน
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวไปวัดป่าแล้วขู่ไม่กลับ
อืม
ถ้าไปที่ก็ยาวนะ มองให้เกล ไอ้น้องเกลหิวจัดเลย
อันนี้ อันนี้ผมน้อยกว่ามินนี่มินนี่ผมจะเยอะกว่า
อันนั้นก็พันแม่
อืมเพราะนั้นผมดก
มองดูดูแล้วนะหน้าเดียวฟุตี้
ให้มาม่าห่อตัวก่อนลูก
ขากระจายแล้วขายาว อ๋อโอเคนะ
สวยนะ
สวัสดี
สวย
โกเนี่ย
ค่ะ ใช่สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
พอเธอ
ซาลาเปาเลยอ่ะดูเลยซีดูเลยแก้มแก้มตึงเลย
เดี๋ยวปัดแล้วก็เอาเก้าอี้ตัวนู้นมา
แล้วผื่นขึ้นเต็มหน้าเลย
เออขึ้นมันมันเริ่มอากาศเริ่มเปลี่ยนด้วยนะช่วงเนี้ย
เขาบอกเป็นผื่นเด็กทารกเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ
ไขไง อ่ะตาเลย ตาเลย
โอ้ย ตรงนี้เนี่ย
ก็ระวังแล้วกัน
นี่ก็ได้
ระวังกันไก่
ตาโตใช่ไหมเหมือนรู้ว่าเขาจะทำกิจกรรม
โอ้ยทำไม
เตรียม
มันแบบนี้เลยอ่ะ
เตรียมพร้อมกิจกรรม
มันดื้อเนี่ยเนี่ย
ไอ้โกงก่อนแล้วก็พี่เอฟเป็นไก่ใหม่นั่นน่ะ
โอ้ยพัดลมเนี่ย
เออใช่ใช่
ปิวอ่ะ
อ๋อฟิวแล้วเส้นผมมันเดี๋ยวจะเข้าตา
ผมบาง
เอาไวๆนะไม่ดื้อนะ
ผมเขาน้อยด้วยแหละไม่ค่อยจะตก
<laughs> จับไม่ติด
อย่าไปมองเห็นบนบนโดนหนังหัว ใช่ป่ะ
โอ้ยโดนร้อนนี่นี่ก็กระดิกกระดิกอ่ะ มันไม่คมอ่ะไกล
อันนี้จะคมไหมโก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันคมแต่ว่ายังไม่
เอา
คมไหมโกเอาอันนี้ไหม อันนี้จะคมกว่าไหม
อันเล็กเนี่ยคมนะแม่
เอาเมื่อกี้โกเขาตัดไม่คมอ่ะตาเขาตัดไม่คม
ตาแต่ไม่คมไม่คม
ที่บ้านนั้นขึ้นเลย
อันนี้คนนี้มองเห็นเส้นง่ายแต่อันนี้ก็ดีไปอีกแบบ
ปลาไปไหน
โตเร็วๆนะจ๊ะ เออเออ แล้วไม่ดื้อนะเรียนหนังสือเก่ง
ตอบด้วย
เออไหม
ๆนะ ช่วยแม่ช่วยพ่อทำงาน
ทางจะหลวงอ่ะเยี่ยมหัว
เออ ผมบาง
ผมบาง
ยังดีก็ต้องต้องนั่งอะดี
ฮะ
จับ ฟ้าลอง
ต้องจับเออระวัง
โอ้ยไม่มีวี่แวว
ถ้าเตรียมใส่แว่นมอง
ยังไม่มีวี่แววมองไม่เห็น
ไอ้นั่นผมดกไม่ดก
น้องเกลแป๊บนึงลูก
นี่ผมดก
เออนี่
เออ เดี๋ยวเดินดูเจ๊บัวเจ๊บัวเขาเตรียมไอ้นี่เสร็จหรือยัง
บอกให้ยัง
บอกแล้ว
ลูกค้าลูกค้าเงยหน้าเลยมองเอ๊ะ
เดี๋ยวเพิ่งตัดเสร็จเดินไปบอกเขาหน่อยว่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
มองเอ๊ะจะทำอะไรนะเนี่ย
เออ
ป๊าป๊าตัดได้เยอะมาก นั่นแหละ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ติดกางเกงด้วยนะป๊า
ลูกค้าเอี้ยวมาทางกล้องแล้ว
ไหน มายาย
ดูเอี้ยวแล้วเนี่ยมองเลยเนี่ยมาทางเนี้ยสงสัยไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ
ได้
เสียงเขาไหวไหวไกลเลย
ไหนยายตัดดิลูก
เริ่มมีอันนี้นะ
เออตา ตาโตเลยอ่ะ
นี่กรรไกรมันไม่ค่อยคมนะเนี่ย
ไม่คมตัวเล็กไม่ได้เล็กไม่คม
อันนั้นน่ะคมอยู่อันเล็กคมกว่า
แม่ไม่ได้
ขอบคุณมากๆนะลูกนะเกลเงียบเลยเนาะไม่
แม่รับตาตี เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรเขายอม
คมกว่าอันใหญ่ไม่คม
เอาแว่นมาแล้วก็
โอ้โหไหนเอ็ดเอาเปล่า
อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะโตไวๆเป็นสาวไว
ไม่เอา
แม่
มองเห็นป่ะน่ะ
เอ๋โอ้ยยังไม่แก่
ตาแอดน่ะ ไม่ร้องไม่แอะเลยอะ
เออไม่ร้องเลยอ่ะ
รู้รู้
ดูเลยเหมือนคนชอบนะ
ขาดเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยนะ
นะอ้อ
อืมไม่คุ้ม
เนี่ยต้องจับไป
เวลาคุยกันนะเขาชอบ
เออเขาไม่โวยวายก็ได้ยินเสียงคน ตาโตเลยทุกทีน่าจะนอนหลับ
อ่า
โตขึ้นเป็นดาราเนี่ย ดูดิ
เอาป๊าป๊าป๊า
เออ
นิ่งชะ
นิ่งเลยอ่ะอันนั้นน่ะมันอะไรตาเราหาย่านะหายายอาหารมาหายาย
เจล
เสียงเสียงมันแบบนะ
ระวังนะลูก
เออค่อยค่อย
เร็ว อ่าดูว่าป้ามาเนี่ยต่อต้านหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่จ๋าก็ทุ่มเพลงเลยนะ
อ้าวเอฟอุ้มมามาให้สี
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวราคาแป๊บนึง
ไหนครับ
ก็เดี๋ยวไปแคปเอง แม่ออฟ นี่ หนึ่งแล้วนะ แข็งแรงนะ แล้วก็โตไวๆ แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนด้วยนะ เลี้ยงง่ายๆนะ เรียบร้อย ถูกต้องเลยนี่ก็ได้
เรียบร้อยมากเลยวันนี้
ดูดิ นิ่งมากเลยอ่ะ
วันนี้มันยอมนะ
ปกติปัดป่ายอยู่นะ
ซีมันนี่วันนี้เขาเต็มใจ
อ่าลูกสาวมามา
ผมมาม้าน่ะ ไม่เห็นหน้า
คุณแม่ปิดหน้า
อ่า
มาดีค่ะเออ
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องแก้วหันหน่อย
เดี๋ยวหันหน่อย จับจับจับหัวเขาหน่อยเมื่อกี้หัวเขานั่น
แก้ว นี่มองกล้องลูก
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ยิ้มหน่อย
ตานั่งเฝ้าอยู่พอดี
ไปลูก ถ้าเก็บไว้ข้างในปัก
มองนั่งเลย
ฝั่งไหน
สีเก็บผม
ฝั่งไหน
แล้วแต่รถนะ
ไอ้ฝั่งนี้
ขำเอฟอะ
ให้น้องเกลนั่งไง น้องเกลนั่งไม่ได้
ร้อน ร้อนนอนก่อน
ลูกค้าเตรียมพร้อม ไม่พูดมาก อมแก้มอย่างเดียวเลย
ขาลูกนะ
แก้ม
ปกติแล้วเป็นเขาจะไอ้ไอ้วันนี้เขาเรียบร้อย
มองเขานี่แก้มยังซาลาเปาเลยอ่ะ น่ากลัว
สามพันหกแล้วเพิ่ม
เลยโอ้ เกลเอาแก้มไปไหนมาเนี่ย
ตัดให้พ่อด้วย
เดี๋ยวโกเดี๋ยวขึ้นไปเก็บบนหลังคาให้ไอ้มุงมันอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยแป๋วแหววเลยนะตาเนี่ยนะ
ผมน้อยกว่ามินี่นะเจ๊บัว อันนี้น่าจะถ่ายง่ายกว่ามั้งเนี่ย ผมน้อย
แป้งลงก่อน
ไม่ค่ะกด
โอเคไปเลย ได้ยัง
กดอะไร
กดถ่ายเลยเอ้ยเดี๋ยวจะเอาวิดีโอ
อ่าเอาเป็นวิดีโอหน่อย
แป้งหน่อยตัดผมหน่อยนะคะ คลิปแล้วใช่ไหมนี่
คลิปแล้วจ้ะเอาคลิปไม่ค่อยจะติดแล้วเจ๊บัว
ผมมันบางมันนิ่ม
เดียว ตัดผมหน่อยลูกพร้อมนะคะ
เกลเอาแม็กมาเกล ใส่แม็กดีกว่าแม็กเด้งดีไหม อย่าไปปิดหายใจไม่ออกลูก
ไวไวไว
ไม่ไม่ปิวหรอกค่ะว่ามันเอ
มัน มันปิว
ห้องแอร์มันจะเย็นกว่า
อืม
จะกระจีหัวแม่
ถามน้องเหรอ
เกลมีความรู้สึกไงบ้างเกลตอบหน่อย
อ่า
โอ้โหเพลินค่ะ
เออเพลิน
เกลเพลินเนี่ยเนี่ยหาวเลยอ่ะเตรียมตัวจะนอนต่อก็บอกพอสบายแล้ว
อืม ตื่นเช้าใช่ไหม
โอ้โหเพลินเลยอ่ะ
กลางวันนอนคืน
อ่า
ป้าป้าเขาบอกไงป่ะป้าเขาบอกสงสัยจะร้องมั้งเนี่ยเขาว่า
ร้อง
เก่งเกิน
อืม
ได้ยินแบตเตอรี่น่าจะร้องโห
เกลพร้อมนี่
ปกติน่าจะร้องนะ
เออ
ทีนี้เรียบร้อย
ใช่เสียงให้เนี่ยน่าร้อง
พอดี ไอ้ บางคนเด็กบางคนก็ร้องไห้กลัว
เสียงบางคนก็กลัว
ตัดอย่างเดียวเลย
นะมันกลัวเสียงดังที่ไม่แปลก
หัวสวยอ่ะหัว
เสียงไม่คุ้น
เพลินเพลินหัว
สวย หัวสวย
หัวก็เลยกลมดีเหมือนกัน
กองเชียร์เยอะลูก
น้องเกล
เกลสู้ๆเกลสู้ๆเกลหาวอย่างเดียวเลย
ได้ยินเสียงกล่อมมาสิ
อืม
เออมันเป็นเสียงเหมือนไวน้อยอ่ะที่ว่า
อืม โฟอินวันเลยทีเดียวเลย
นี่ยังเหลือนิดๆไม่ไม่ค่อยออก
โอ้โห
นี่ต้องเอาเกรียนมากนะ
ไม่ต้องมามากหรอกจะบวงแค่เนี้ยพอ
อืม
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่
แต่ต้องไถอีกรอบนะจะดีเอา
อืม
เพราะว่าไถบ่อยๆแล้วผมมันจะขึ้นสม่ำเสมอ
อ๋อ เสียทรงผมด้วย
ค่ะ
เพราะมันแค่พอว่าหลุดไปอันนั้นยังไม่เข้า โอ้ลูกค้าเต็มใจอ่ะ ดูดิ ตาเติมไม่กระยุกกระยิกอ่ะเฉย
ลูกค้าเต็มลูกค้าเต็มใจ
นิ่งเลยอ่ะ เออ
เดี๋ยวเอาแป้งเดี๋ยวนะ
บางคนขนาดเด็กขวบสองขวบก็ยังเกลียดนะเกลียดการที่ว่าเปิดเสียงเนี่ยแล้วมันกลัวแล้วมันก็รำคาญหัวมันคัน
เอาแป้งทานะ
เอ้ยลูกชายไอ้น้องกูมาโอ้ร้องนะดู
มันเหมือนอะไร ใช่
อุ้ยเจ้านั้นนะจับสองคนสามคน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ดีแล้วเขาเข้าร้านตัดผมมานั่งเฉย
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเด็กอ่ะโดนปั๊บเอาละเตรียมตัวจะจะหลุดจากเก้าอี้อ่ะ
อ่า น้องปูนอ่า ลา
เด็กทุกคนประบัวโกนหมด
อืม
กลัวเปิ้ลยังกลัว
อ่าก็ก็จับตะแคง
เสียงมาอย่างหนึ่งแล้วก็ไปกระแทกที่หัวอย่างหนึ่งกลัว
จับน้องนอนตะแคงอย่างนี้จะ เอามือเอามือเออเอามือออก
ฝั่งนู้น
เอ้ยตาแป๋วเลย
นิดนึง
เพราะว่าบางทีโดนผิวเขาหน่อยเขาก็เจ็บ
เอานอนก็ได้เอาน้องนอนตะแคงนิดนึงเออใช่
อ๋อตรงนี้ เนี่ย
จะได้
ลูกค้าอดทนหน่อยเหลือตรงต้นทอย เก่งอ่ะ
เมื่อวานเตรียมอะไรไว้หมดแล้ว
แล้วไหนจะแรงกดไหนจะแรงไป ดันเส้น
เดี๋ยวลูกนะ
พวกเราไม่กล้าจับ
อืม
กลัวมันเจ็บ
เตเลียนแบบนี้ไม่มีโอกาสได้เข้าหูอะค่ะ
อืม ฉุนฉุน
จะจะอ๋อกลิ่นกลิ่น
อืม แป้งแป้ง
แป้งสารพัดกลิ่น
จับหู
มันดังห้องโล่ง
เยี่ยมเลย
ถ้าซื้อปัตเตอร์เลียนเล็กเกินไปอะมันจะเสียงดัง
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
ยิ่งยิ่งเล็กยิ่ง
ค่ะ
เฮ้ย
ดัง
แต่อันนี้เสียง
ค่ะใช่ค่ะ
เพลินเลยว่าหัวแดงเลยอ่ะ
ดีนะแบตเตอเลี่ยนอะนุ่มมากเลยอะ
หัวแดงเลยเนาะ ฮะ หัวแดงเลยนะ
โอ้ช่วงโควิดช่วงโควิดนี่ตัดที่โล่ง เปลืองปัตเตอร์เลียนมากค่ะ
หัวแดงเลยอ่ะ
เปลืองแอลกอฮอล์มากต้อง ค่ะต้องเช็คทุกคน
อืม
จะกระเดียงกันนะ
เอฟต้องอุ้มพาดบ่าเดี๋ยวอุ้มพาดบ่าดีกว่า
อ่าเปลี่ยนสลับกัน
เออ
สองข้างครับนะ
เอาสลับข้างดีกว่า
เออ เอาสลับข้างก่อน
โอ้โทษ
มามามา
อืม
แหมเขานิ่งดีเหลือเกินนะเกล
วันนี้เรียบร้อยเวอร์
ใช่ แหมนี่เรียบร้อยเรียบร้อย
เกลเรียบร้อยมากอะวันนี้ลูกอืมเออ
เกลไม่มีปฏิกิริยาเลย
ป๊าป๊าจับตรงหูลูกไว้ด้วยเนี่ย
เออ
เกลรู้ว่าเกลเริ่มจะง่วงนอนแล้ว ไปเตรียมพร้อมง่วงนอน
มันเพลินมันเพลิน
เดินเขาเอง
อย่างนี้
อืม เจ้าโน้นเขาก็ยังดิ้นอยู่นะ
ใครอ่ะ
คนแรกอะมินนี่
อ๋อมินนี่เหรอ มินนี่ผมโอ้เยอะ
โดนบังคับห่อมั้ยใช่ไหม
เรียบร้อยผิดปกติอยู่แล้วเนี่ย
ปกติไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ร้องเก่ง นักร้องเป็นนักร้อง
เอาแล้วไหนว่าเจ๊อ้อมาไปแล้วเหรอคะ
มามาแล้วอยู่ น้องอ้อมมาช่วย
ได้นะอ้อก็เบาไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เอาเลยก็เราอ่ะ
ไม่ทำงานบ้านเราเป็นอย่างๆเรามาวุ่นกับเด็ก
จะบัวมี
งานบ้านนะถ้าน้องอ้อไม่อยู่ไม่ได้ทำเลย
จะบัวมีแบตเตอรี่ในอันไหม
งานบ้านแล้วงานนี่มันกระโดดไปกระโดดมางานไม่ลงตัว
ตอนนี้ไม่กล้ากระดิกเลย
ลุกไม่ได้ด้วย
แหน่นิ่งดีจริงๆเลยนะเกล เริ่มเลย
วันนี้เอฟห้องน้ำป่ะ อ๋อ
อยู่ไม่เหม็นจักรแล้ดิ
วันนี้ วันนี้บอกเต็มใจเต็มใจ
เอ๊ะยังไงนะ
มัน
พาดบ่าถนัดปะ
มัน ไม่งั้นก็เอาเออ
ได้ได้
แต่มันจะติดเอาเอาผ้าโอนแบบนี้
ให้ จะได้
เออ
ก็ได้ติด
ออก
เดี๋ยวลูก เออ เออได้แหละจับคอแบบนั้นแหละเอฟใช่เลย
เออ
เกลเขาชอบหันหน้าไงเขา
เออ เออเออเออ นี่แหละ อย่างนี้แหละลูก
นี่นะลูกแป๊บนึงแป๊บนึงท่านี้ดีกว่าพาดบ่าเพราะมันไม่เห็นชัดนะ
นั่นแหละ
ใช่ไม่งั้นเขาหันหน้า
ถ้าพาดบ่าไหนจะคนไง
เอ้ย
เก่งนะเก่งแล้ว
จะกระเดียมเว้ย
เกลเกลนี่
เก่งมากเลยเจ๊เกล
เกลเก่ง
จะกระเดียมไว้แถวคอเนี่ย
ใครต้องซื้อไว้ตอนกลางคืนจริงอ่ะ
ทำหน้า เปิดเปิดมาดูทำหน้า
เกลถูกใจว่ะ
ชอบตัดผมเหรอเนี่ย
เกล
ไม่ใช่แง่นะเพื่อน ง่าย
เขาทำอะไรเรานะ
เป็นมิตรนะ
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปเอาน้ำมนต์ไอ้นี่ก่อน
โอ้โห
เกลไอ้เกลแก้มยุ้ย
เกลไม่ต่อต้านเลย
เก่งแม่
เดี๋ยวไปอาบน้ำสระผมแจ๋วเลย
อ่า อ่าไปไป
อ่า
เสร็จแล้วป๊าป๊าพาไป
เกล
หัวแดงเลยอ่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำไม่ต้องเอาเกลี้ยงมากหรอกค่ะเดี๋ยวก็ได้ใส่ใส่อะไร
ได้ได้
หัวแดงเลย
อ่าไป
โอ้ยดู
โอ้ยแจ๋วเลยเราเจ็บนะ
แจ๋วเลย
หัวเขาไม่ หัวเราเราหัวแก่นะ
เก่งมากเลยยังไม่ร้องไห้เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าปูนะอ่าขอบคุณค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆ
เดี๋ยวบอก
ค่ะ
ประเดิมร้านให้เดี๋ยวจะได้ลูกค้าเยอะๆจ้า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบอกไปแล้วนะจ๊ะ วันหน้าจะไปใช้บริการเกาๆ
คันๆหน่อย
ได้ค่ะไม่กลัวขอบคุณค่ะ
ไม่กลัวไป มีเกาๆคันๆด้วยเหรอ
ผมสิ อ๋อผมไม่นุชเออเดี๋ยวอันนี้สีเอามาจากเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
เอออย่ากวนพ่อกวนแม่นะกวนป้ากวนแม่นะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ไงอ้อเก็บไว้นี่อยู่นี่นะ
ขอให้เรียนเก่งๆโตมาให้เรียนเก่งๆนะคะ
เดี๋ยวถ้าสีแบ่งก็เดี๋ยวเอาไป
โอ้ย
น้ำยา
นะ
ให้โกให้โกแล้วพ่อ
โก โก
เอาไปล้างหัวเหรอ ล้างหัวน้ำมนต์ล้างหัว
โอ้โห
ล้างหัวแล้วเปิ้ลนะต้องแค่
โอ้วันนี้นิ่งนะ
เช็ดเช็ด
ค่ะล้างหัวนิดหน่อยน้ำมนต์นิดๆ
นิดหน่อยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
จ้า ลูบหัวให้เขา
เช็ด
อ่าลูก
อะค่ะ มีสองคนเอง
โตไวนะไม่ต้องเลี้ยงนาน โตไวจะได้ช่วยแม่ทำงานนะเกล
ป้าไปไหนแล้วเนี่ย
แล้วเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
กงไปไหนอะกงอ่ะ
กงไปหลังบ้านแล้ว
กงไม่เป็นไร
อ่ะโกจิมค่ะ
กงใครอ่ะ
เปิ้ลนะกระดกนะ ระวัง
หัวแดงๆก็โดนกด แต่มันเก่ง
เดี๋ยวล้างไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบน้ำ
เอ๊ะ
โกจิมรอ
มองกล้องเหรอลูก
โอ้โห
โอ้นี่เก่งจริงๆนะเนี่ย
นี่ นี่
วันนี้เก่งจริงๆ
โตเร็วๆน
แม
นะ
ะ
่เขาชอบเขาต้องแห่เย็น
ให้โกจิ๋มให้โกจิ๋มเขียนคิ้วให้ด้วยนะนี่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 นะ
มือจะออกมาแล้วเอฟ
อ่าขาวๆออกให้หมดเลยทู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 
ขาแขกแล้วเย็นนะสินะเก่ง
โกจิ๋มเขียนคิ้วให้ด้วย
เขาจะเอาแขนออกมาจากถอดตัว
อ่า
เอาแงบไป โอ้โหคิ้วดกคิ้วดำนะ คิ้วโก่งเป็นคันศรเลยนะ โตขึ้นเป็นนางงามเลย่นะ
นี
Miss Thailand World เลยนะ
ใครเห็นใครรักใครหลงอะเนี่ย
นี่ นี่
ให้งานให้การให้รู้
สวยแล้วสวยแล้ว
ดี
จังเลย
เอาเอาเอาคนละอันก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะครั้งเดียวก็พอให้โกทำอย่างเดียวก็ได้ครั้งเดียว
อ๋ออะโกโกตู้ด้วยก็ได้โกตู้เขียนคิ้วให้ด้วยเออ
เกล
อะโกมาเร็ว
คิ้วโป่งๆสวยๆ
ให้สวยเหมือนมาม่า
การงานดีๆโอ้ยเข้าท่า
<laughs> ตอบด้วยตอบด้วย
เอามาละ
ตอบด้วยตอบด้วย
ฟองน้ำนี่
ฟองน้ำ
ตอบหน่อย
เอาน้ำมนต์น้ำมนต์ใส่น้ำแล้วก็เอาไปเช็ด
อ่า เส้นหัวหลานน่ะนะ
ผมให้หลาน
ให้พรหลานหน่อย
อืม หัวเข่าย่อไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
คือเขา
หาวเลย
หลานวันนี้หลานดีจริงๆโอ้
วันนี้ดีวันนี้เต็มใจ
เกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้ว
เกือบแล้วหิวแล้วมั้งครับคุณยาย
กำลังนะกำลังแขกนะเริ่มแล้วมือจะอะไรนะเขาเหนื่อย
เป็นเด็กดีนะลูกเรียนหนังสือเก่งๆเลี้ยงง่ายๆนะคะเกลให้ยายเลี้ยงง่ายๆนะลูกนะ
นับคืนนี้คืนแรกเลยนะ
อย่าดื้อ
คุณพ่อคุณ ป้าเจอแม่แล้ว
อ๋อ ไหนลุงแอดอะตาแอด ตาแอดมาเร็วตาแอด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคนเก่งแป๊บนึงอ่ะอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขนะคะ
เก่งแล้วลูก
แม่มาเร็ว มาหัวหลาน
แกง
มือเลอะ
ป๊าป๊า
เกลเขาร่วมมือดีจริงๆ
อืม
ถ่ายหน้ามาทางกล้องเลยนะ เกล เกลนี่ป้าป้านะเนี่ย ป้าป้ามืองานหนักไปหน่อย
เออเอาละเอาละ
เริ่มหิวอ่ะ
ป้าป้าจัดหนักจะล้างให้เกลี้ยงหน่อย
โอ้
อ้าว
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ก็บอกแล้ว
อ่ะซีล่ะอืม
เริ่มหิวแล้วนะ
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วอ๋อเดี๋ยว
ยายอาบน้ำให้
เร็วเดี๋ยวไปอาบน้ำกินข้าว
อืม
อ่า
อ่า อืม
อ่าโอเค โอ้
อ่า
โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ปิดปิดลูก
เสร็จพอดีเลย
ปิดอ่าเสร็จ
โอ
พอดีเล
พอดี้เลย
ย
ไปลูกไป
ร้องเลย
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้ว
เก็บไว้นานแล้วเก็บไว้
ง่วงแล้ว เรียนน้อย
ง่วง <laughs> เน้นน้อย
เรียนน้อย
ไปเดี๋ยวอ่ะ
ได
กินข้าวกินป้ลานอน ร่วมมือดี
ดูดูพี่ยิ้ม
บ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยวเตรียมตัวนอน
เอามะม่วง ไอแอบมีถุงแล้วเนาะแอบเป็นใส่ไว้แล้วมั้งน่ะ
ว่ามีแต่แก้ว
ใส่ไม่ได้เนี่ย
ใส่ไว้แล้ว
เขามองเนี่ยมองแสงมองเห็น
แล้วอ้อแล้วอ้อแล้วเอาเอาเน้นให้โกไปหน่อย
ตายังมองไม่เห็น
ใช่เลยขาวดำอยู่มองไม่เห็น
ดิ ในตรงที่ต้นไม้อะ
มะม่วงมันระยะประมาณนี้เพราะว่ามันตอนเนี้ยมัน
ที่ตรง ตรงที่รถเก่ารถตาเอานี้ด้วยแล้วก็เอานั้นใส่ถุงให้ที
มันร้อยเดือนไง
เดือนกับอีกสิบสามสิบสี่
เอาลูกดิบอ่ะเนาะ
ไอ้ที่
วัน
ไม่ต้องเอาไอ้เจ๊จะทำปุ๋ยมันสุกงอมหมดแล้ว
ตอบสนองก็ได้ยินเสียง เสียงได้ยิน
มีลูกดิบอยู่ในกระมัง
แต่ว่ายังมองไม่ชัดว่าใครทางไหนยังไงว่านะ
อืม
ค่ะ
มันจะเห็นคนตอนเดินทาง
ไหนลูกเล็กโกตอนวันที่เท่าไหร่
มะม่วงเปิ้ลอร่อย